อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะเทศกาลการไหว้บรรพชนนะคะเราในแต่ละปีเนี่ยมันมีได้2ช่วงใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ
คือช่วงอะไรบ้างคะ
ช่วงชุงฮง
ชุมทุนค่ะ
แล้วกับช่วงเชงเมง
ค่ะ
ครับช่วงชุงฮง
ชุนฮุนชุนทุนมันตั้งแต่วันที่
วัน
20 มีนาค่ะอาจารย์
20 มีนา
20 มีนาเป็นช่วงของชุนฮุง
ชุงฮง
ค่ะ
แล้วเชงเมงก็คือประมาณ
ไป วันที่ 4 หรือ 5 เมษาค่ะ
วันที่ 4 เมษา เพราะงั้นตั้งแต่ชุงฮง ถึงเชงเมงเนี่ย
ค่ะ
ช่วงเนี้ย ไหว้ได้ทุกวัน
ค่ะ แล้วก็เชงเม้งจะไปจบประมาณวันที่ 19 เมษา โดยประมาณ
ครับ 10
ก็คือเป็นช่วงที่สามารถไหว้บรรพชนได้
ได้ครับ
แล้วก็จะมีอีกช่วงหนึ่งที่เราสามารถไหว้บรรพชนได้เช่นเดียวกันคือช่วงตังจุ๋ยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ตังจุ๋ยนี่ก็เริ่มตั้งแต่ 22 ธันวาเป็นต้นไป
ครับ
ค่ะจนถึงวันที่ 4 มกราคม
ครับถูกต้อง
ดังนั้นเราสามารถเลือกไหว้ในเทศกาลไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับใช่
อ๋อไม่จำเป็นค่ะ
แต่ว่าเราเคยไหว้เทศกาลไหนนะ
ค่ะ
ทุกปีเราก็ต้องไหว้ในเทศกาลนั้น
อืม
เพราะงั้นห้ามเปลี่ยนแต่กรณีถ้าเราจำเป็นต้องเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องปักธูปบอกเก่าก่อน
อืม
ว่าปีนี้ เราจะไปไหว้อีกเทศกาลหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อ๋อใช่อาจารย์ครับพอดีว่าบางทีในเทศกาลเชงเม้งอะค่ะ
ครับ
คนจะไปไหว้กันค่อนข้างมาก
ครับ
มันก็บางทีความสะดวกก็จะน้อยลงเราก็จะเลี่ยงไปไหว้ในเทศกาลตังโจยจะได้ไหมคะอาจารย์
ได้ได้ มีสิทธิ์
แล้วก็อากาศก็จะ
ก็จะเย็น
ไม่ร้อนมากด้วยค่ะ
ก็จะเย็นสบาย
ค่ะ
ครับ
วิธีการอย่างที่อาจารย์บอกคือต้องปักธูปบอกกล่าว
คือได้ ครับ
อืมแล้วกรณีที่บางท่านนะคะเขาไม่สะดวกที่จะไปไหว้เลยทั้งสองเทศกาลค่ะ มีสามารถทำอะไรได้บ้างไหมคะ
คือ คือ บอกว่า คือในกรณีแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็คือไม่สามารถไปไหว้
ค่ะ
เพราะงั้นไม่สามารถการไปไหว้เนี่ย เขาก็ปกติ เขาต้องมีบ้านใดบ้านหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ตั้งกระถางธูปเขาอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
เขาไหว้ที่บ้าน บ้านที่ตั้ง ตั้งบ้านไหนก็ไปไหว้ที่บ้านนั้น
อืม
ก็ทำแบบนี้ก็ได้
อืม หรือถ้าเกิดกรณีว่า ในช่วงเทศกาลเขาไป ที่วัด ไปทำบุญ แล้วก็ทำสังฆทานอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับบรรพชนได้ไหมคะอาจารย์
ได้ทำแบบนี้ก็ได้
อืม มีอะไรที่ต้องทำเป็นพิเศษด้วยไหมคะอาจารย์
คือโดยประเพณีเขาเนี่ย
ค่ะ
ไอ้เรื่องทำบุญเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นประเพณีของคนไทย
ค่ะ
เพราะงั้น รายนั้นถ้าเป็นคนจีน
อืม
ไป ตามประเพณีคนไทย
อืม
บางทีเขาก็ไม่เคย
อ๋อ
ชินนะ
ค่ะ
ก็จะไม่พอเขาไม่เคยชิน ความสะดวกก็จะน้อยลง
อืม
น้อยลง
หมายถึงจะไม่ได้มารับไหว้เหรอคะอาจารย์
คือพอเขาไม่สะดวก
ค่ะ
เขาก็ไม่มา
อืม ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ควรที่จะ อย่างน้อย
ตามเทศกาล
ต้องไหว้ที่กระถางธูปของบรรพชนที่บ้าน
ครับ
และดีที่สุดก็คือควรที่จะไปไหว้ที่สุสาน
ครับ
มีความสำคัญยังไงบ้างคะอาจารย์ในการไปไหว้ที่สุสาน
คือ การไปไหว้ที่สุสานเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนต้องไปไหว้กัน
ค่ะ
คือการรวมญาติ
ค่ะ
แต่ถ้าไหว้ที่บ้าน บางทีก็ มาไหว้กันครบบางทีก็ ไม่ครบ
ค่ะ
แต่ พอไปไหว้สุสานเนี่ย โดยประเพณีเนี่ยทุกคนต้องไป
อืม
มันเหมือนกับไปรวมญาติกันที่นั่น
อืม โดยกุศโลบายอันนี้เนี่ยจะมีความหมายเพื่อประโยชน์อะไรบ้างคะอาจารย์
เพื่อที่จะให้ ลูกหลาน นะเข้ามาหากัน
ค่ะ ค่ะ
มาพบปะกัน
ค่ะ
จะได้พูดคุยกันได้
อืม แล้วก็ให้เห็นถึง รากเหง้าของตนเองด้วยไหมคะว่าต้นตระกูลของเราเนี่ยมาจากไหน
ครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เพราะเวลาไหว้บรรพชน ก็จะรู้แล้วว่า บรรพชนนี่คือใคร
ค่ะ
แล้วก็มาจากไหน
ค่ะ และเป็นการแสดงถึงความกตัญญูด้วยไหมคะอาจารย์
ครับ
เป็นการปลูกฝัง
คน ปลูกความกตัญญู
ค่ะ
ครับเพราะงั้น จริงๆตามเทศกาล
ค่ะ
โดยประเพณี
ค่ะ
เขาต้องไปไหว้กัน
ค่ะ
ไอ้ไม่ไปไหว้เนี่ย มันก็เป็นไปได้อะ
ค่ะ
เพราะถ้ามันติดธุระจริงๆ
ค่ะ
แต่พอถึงอีกเทศกาลหนึ่งต้องไปละ
อ๋อ
คือบอกว่าทุกเทศกาล ไม่ว่าง แล้วไม่ไปอันนี้คือไม่ได้
ไม่สมควรนะคะ
เพราะงั้นยังไงยังไงก็มี งวดนี้ไม่ไปงวดหน้าเขาก็ต้องไปละ
อื
ครับ
ม ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ